ไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติอุป ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะ ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สัจจะ อุป ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สัจจะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบ กขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะ ปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะ อุปปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตา ปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตา อุปปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ป ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตา ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อุเบกขา ปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อุเบกขา อุป ปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อุเบกขา ปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมี สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมี สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะอุปปารมี สัมปันโนเมตตาไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไม ตรี กรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ โพธิธังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ สา ธุ สา ธุ สา ธุอนุโม ทามินะมามิหัง ตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นโพธิสัตว์ทังนะลูก รู้ไหมว่าความเป็นมาเป็นไปของการสวด เจริญบททัศบารมีเนี่ย ทำนองเอามาจากไหน ทำนองเนี่ย เริ่มต้นวัน วัน อะไรวันตรุษจีน เคยพูดไว้ว่า จะหาบทสวดบูชาคุณของพระโพธิสัตว์ ในตอนกินเจ เราได้บทสวดมาแล้วก็ให้พระ ชัดชัยก็ไปพิมพ์ พิมพ์มา เย็นๆเขาก็เอามาให้พอตกกลางคืนก็ลองมานั่งสวด เอ๊ะมันสวดยังไงวะ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงจะสวดแบบชาวบ้านก็สวด ทานะบารมีสัมปันโนเมตตาบารมีไมตรีอะไรมันไม่เข้า มันไม่เข้า มันไม่โดนใจ อืม คืนนั้นก็ฝัน ฝันว่าเข้าไปในวิหารพระโพธิสัตว์ เนี่ย ก็เห็นบรรดาพระโพธิสัตว์ท่านก็นั่งรวมตัวกันแล้วก็สาธยาย ทัศบารมี ให้เราก็โอ้โหท่านสวดเพราะมาก ก็ สงสัย เป็นถึงพระมหาโพธิสัตว์มานั่งสวดทัศบารมีทำไมไม่บูชาพระพุทธเจ้า คิดอยู่ในใจ ผลปรากฏว่าพอท่าน ว่าทานะบารมีสัมปันโน ทานเนี่ยมันกลายเป็นเป็นฐานพระพุทธเจ้าพระฐานพระพุทธรูปให้ปรากฏเห็นชัด พอถึงศีละก็เป็น เป็น เป็นดอกไม้คือเป็นดอกบัวให้พระพุทธเจ้านั่ง ไปถึงเนกขัมปฏิบัติก็เป็นองค์พระพุทธเจ้า ไล่เรื่อยไปจนครบอุเบกขาบารมี กลายเป็นพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แล้วโอ้บทที่พระโพธิสัตว์ท่านบูชาไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่บทที่พระโพธิสัตว์บูชาก็คือบททัศบารมี คือพระธรรมทั้งสิบประการที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายทำการบูชา แล้วพระธรรมทั้งสิบประการนี้ก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าให้ได้เห็น คือแต่ละข้อแต่ละข้อก็ปรุงแต่งตกแต่งเป็นรูปร่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามมีรัศมีเรืองรอง ก็เลยสิ้นสงสัย เลยแอบจำเข้ามา จำไม่ใช่กูคิดเองนะ แอบจำคำสวดของพระโพธิสัตว์ท่านมา เป็นการบูชา ทัศบารมี เราอย่าไปมองว่าทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี่ไม่มีตัวตนนะลูก มีตัวมีตนเป็นพื้นฐานเป็นพระวรากายเป็นพระสติปัญญาเป็นหัวใจเป็น ชีวิตของพระพุทธเจ้า ธรรมทั้งสิบประการเนี่ยคือชีวิตของพระพุทธเจ้า ชีวิตของผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย จึงทำการบูชาธรรมทั้งสิบประการนี้ ท่านสาธยายเช้าเย็นเช้าเย็น เราก็ไปแอบฟังไปนั่งสวดกับเขาด้วยกลัวว่าจะเดี๋ยวจำทำนองไม่ได้ปกติแล้วเขามีตี มีบักคือ มีตีป๊อกป๊อก ใครมีสติปัญญาไปให้เขาทำดนตรีใส่ เอามาเป็นซีดีเดินก็จังหวะให้หน่อยเถอะวะ ใครรู้รู้จัก เออรู้จักใส่ทำนองอะ ทำนองเดินป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย เออ มันกูก็จำป๊อกไม่ได้ เพราะจำได้แต่แต่จังหวะไอ้ทำได้แต่ทำนอง ทำนองมันเป็นอย่างเงี้ย ก็ ใครพอจะรู้จักนักดนตรีก็ให้ไปใส่ แล้วเดี๋ยวเอามา เอามา ทำแจกลูกหลานเอาไปใช้เปิด เออบูชาเช้าเย็นเช้าเย็น เป็นเป็น คุณสมบัติของพระโพธิสัตว์เป็นสิ่งที่พระโพธิสัตว์ใช้บูชา นั่นก็กลับมาถึงเรื่องว่าเราปฏิบัติเนกขัมเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่เนกขัม มันมีทานไหม เออมีทานศีลมีไหม ศีลก็มีทานก็มี เนกขัมก็มีอยู่แล้วปัญญามีไหม เออปัญญาก็มี วิริยะมีเปล่า ขันติ ทนไหม นี่มึงทนเหรอเนี่ย <laughs> กูไม่เชื่อเลยว่ามึงทน วันนี้มึงทนอยู่แล้วเนี่ย มึงไม่ใช่อยู่ทนกันเลย เออ ขันติสัจจะมีไหมลูก อธิษฐาน เมตตาอุเบกขามีครบเลยเพราะฉะนั้นการบวชครั้งครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย การได้ถือบวชครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่ปรารถนาจะบำเพ็ญ บำเพ็ญคุณงามความดีที่เรียกว่าบำเพ็ญทัศบารมีทั้งสิบประการให้ครบ งั้นผู้บวชเนี่ยเทวดาเขาจึงเคารพไง เทวดาจึงเคารพยิ่งมีตบะมีเดชมากเป็นผู้เคร่งครัดในในศีลาจารวัตรมากเนี่ยเทพพยดาพรหมมารทั้งหลายจะหวาดกลัวจะถึงคำว่ากลัวเลยล่ะเกรง กลัว เพราะ เราก็คือพระพุทธเจ้าน้อยๆอ่ะ พระพุทธเจ้าน้อยๆที่อย่างหลวงปู่เล่าให้ฟังว่าสงสัยเวลาเขาสวดว่าเอ๊ะพระโพธิสัตว์มาสวด มองไปข้างหน้ามีแต่อากาศธาตุแล้วก็มีแต่ธรรมทานบารมีศีลบารมีสาธยายไม่เห็นมีพระพุทธรูปแล้วท่านไหว้ใครกราบใคร ก็ผลปรากฏว่าพอสวดบทถึงทานบารมีเนศีลบารมีเนกขัมบารมีปัญญาสิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นเครื่องทรงประดับประดาให้เห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้า เห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าปรากฏเฉพาะหน้าว่าโอ้ พระโพธิสัตว์ท่านไม่ได้ไหว้อากาศธาตุ ท่านไหว้ธรรมที่ทำให้ ผู้ทำให้คนหรือทำให้สัตว์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ปรากฏเมื่อท่าน บูชาครบ อุเบกขาบารมีก็เห็นพระพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่บนดอกบัว ปรากฏเฉพาะหน้าอย่างนี้เป็นต้น เอออย่าไปมองว่าการสาธยายมนต์ในทัศบารมีเนี่ยหรือการเข้ามาบวช เนกขัมปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อย มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญทำได้น้อยก็ ดีกว่าไม่ทำเอาสักครึ่งวัน ใครยังไม่ได้ ขอศีล เอาสักครึ่งวันเนี่ยเช้าไปเที่ยง เอานี่จะเที่ยงอีกแล้วเอางั้นเที่ยงไปบ่ายแล้วกันนี่ได้เต็มเต็มเลยกูไม่หิวอะไรเพราะกูตุนไว้ตอนเที่ยงเยอะมาก เนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ทำไป เออ เลยหกโมงเย็นสวดมนต์อีกรอบหนึ่งก็ทำดีกว่าไม่ทำ ดีกว่าไม่ทำเพราะมันเป็น เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นจิตวิญญาณของพระพุทธะ ทัศบารมีเนี่ยเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นจิตวิญญาณของพระพุทธะ ไม่ใช่ญาติพระพุทธะ แต่เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นจิตวิญญาณพระพุทธะ เป็นองค์พระพุทธะด้วยซ้ำถ้าเราจะทำให้มัน กลายเป็นสันดานเป็นชีวิตจิตวิญญาณ แต่ถ้าเราทำแบบลูบๆคำๆผุบๆโผล่ๆทำแบบขอไปทีคือบวชก็บวชได้สักแต่ว่าบวชรับศีลก็สักแต่ว่ารับศีล สวดมนต์ก็สักแต่ว่าสวดมนต์ เขาปฏิบัติธรรมก็สักแต่ว่าปฏิบัติธรรมถ้าอย่างนั้นมันก็จะได้ พระพุทธะที่หน้าไม่สวยจมูกแหว่ง รูปกายบิดเบี้ยวกลายเป็นพระพุทธพิการ พระพุทธพิการได้อะไรไม่ได้อะไรไม่สำเร็จประโยชน์อะไร เวลาเขาแสดงธรรมก็ดันนั่งหลับซะอย่างเงี้ยโง่ง่วงหลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปัญญาไม่มีพระพุทธไม่มีปัญญา พุทธะถ้าขาดปัญญาเสร็จแล้วมันจะเป็นพระพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้อย่างไร งั้นต้องสั่งสมให้ครบ บวชเข้ามาแล้วไหนๆเสียเวลาก็ให้ได้กำไร ไม่เสียเวลาแล้วก็มากินทุนและขาดทุน แล้วก็ไม่ได้สมทบทุนเก่าเพิ่มขึ้นกินแต่ทุนเก่าหมดแล้วทุนใหม่ก็ไม่ทบขึ้นมาเลย ไม่เกิดขึ้นเลยอย่างนี้เสียเวลาเปล่า นี่ก็ให้เข้าใจตามนี้เดี๋ยวเรามาปฏิบัติธรรม เคลียร์พื้นที่ เหลือเวลาอีกสักร่วมๆชั่วโมงปฏิบัติธรรมกันแล้วเดี๋ยวตอนภาคบ่ายเราค่อย ไหว้ครูพระกรรมฐาน
ค่ะญาติธรรมที่รักค่ะเรียนเชิญทุกท่านกราบพระกรรมฐานเพื่อน้อมรับกรรมฐานที่องค์หลวงปู่จะมอบให้ในภาคเช้าค่ะกราบ
เก็บแผ่นแผ่นสวดซะก่อนเดี๋ยวบ่ายบ่ายก็แจกเย็นก็แจกใหม่
กราบ กราบ
เดี๋ยวไปเหยียบไปย่ำไปพับใส่ส่งเดช เคลียร์พื้นที่ใครจะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าไปซะ ควรกระทำแม้ไม่บวชก็ควรจะปฏิบัติธรรมคนที่มาใหม่ๆอย่ามองว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องน่าเบื่อ
อะไรนะ
เพราะวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดูเลขก่อนมันมีกี่แผ่นเนี่ยมันจะ
ทำสามสิ่งคือไม่ทำชั่ว
อ๋อครับผม
ทำความฉลาดคือทำกุศล
ดึงมาดูแผ่นแรกมันคืออะไร
แล้วก็ทำจิตให้ผ่องแผ้วหรือผ่องใสถ้าทำสามสิ่งนี้ได้เราก็รวยละ
สิบเอ็ด ร้อยสิบ
เราก็เป็นมงคลละ เราก็รุ่งเรืองเจริญและเราก็ทำตามคำสอนพระผู้มีพระภาคได้ละ เพราะงั้นไม่จำเป็นว่าต้องบวชเราก็ทำเดี๋ยวทำตามเขามีพี่เลี้ยงคอยอบรมสั่งสอนคอยชี้นำ เขามีรุ่นพี่คอยบอก เตรียมตัวปฏิบัติธรรม
อ๋อครับผมครับผมครับ
พร้อม ใครไม่เคยยกมือขึ้นลูกเดี๋ยวรุ่นพี่เขาช่วยชี้นำบอกกล่าว ทำไม่ยาก หูฟังเสียงใจรับรู้เท้าก้าวเดิน หูฟังเสียงเท้าก้าวเดินใจรับรู้ การปฏิบัติธรรมนี่เป็นบุญใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าเวียนเทียนอีกนะ เดินขั้นที่หนึ่งภาคที่หนึ่ง
Aryabhalokitesvara Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramitam Charam Charamano Viyabhalokitesvara Panchaskandha Asatascha Swabhavasunyam Pasyatisma Iha Shariputra Rupam Sunya Sunyata Viva Rupam Rupam Naveta Sunyata Sunyata Yanaveta Sarupam Yarupam Sa Sunyata Ya Sunyata Sarupam Iva Iva Vijnana Samya Samskara Vijnanam Iha Shariputra Sabbadhamma Sunyata Lajjana Anupana Aniruddha Amala Arimala Anuna Aparipuna Tasma Shariputra Sunyatayam Narupa Na Vijnana Na Samyana Samskara Na Vijnanam Na Chasusrotra Prana Jiva Kaya Manasa Rupam Shata Kaya Rasa Spasta Diyadama Na Chasudato Yavana Mano Vijnanam Dato Na Vidya Na Vidya Jayo Yavana Jara Marana Na Jara Marana Jayo Na Dukkha Samudaya Nirodha Maga Na Jnanam Na Prapti Na Visamaya Tasmana Prapti Trabodhi Savanam Prajna Paramitam Asritya Vivaratya Chitta Avarana Chitta Avarana Nastika Natrasto Vipariyasa Patikranta Nishtanya Triya Vyavasita Sarva Buddha Prajna Paramita Asritya Avatara Samyasa Bodhi Abhisambuddha Tasma Yata Prajna Paramita Maha Mantra Mahavidya Mantra Anuttara Mantra Asama Samadhi Mantra Sarva Dukkha Prashamana Samyama Mityatva Prajna Paramita Mukha Mantra Kali Diya Gate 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 Para Gate Para Samgate Bodhi Swaha.